เขาบอกว่าตายายเขาบ่ฮู้ เอาไปหมดแล้วแนวใดทุกสิ่งอย่าง ว่าตกแต่งแล้วแนวใดทุกสิ่งอย่างเอาไปหมดแล้ว
ผู้ใดเอาไปหมด
เด้อยากอายเด้อยากอายเด้ อยากอาย เด้ ยายอยากอายเด้
อาย
อยากอายเด้ กองทั้งหลายกองทั้ง หลาย
หลายกล้องกล้องหลาย
โอ้กล้องหลาย
อยากอายกองเด้น้อลูกน้อย เอ้ย ว่าจังน้อย แม่น่าอยากอาย โอ้ยโอ้ย โอ้ยน้อย น้อย อยากอาย
เสียงมวนก็ยายไปใส่
ไปใส่ไปใส่ไปใส่ไปที่นี่
กองอยากอาย
เฮ็ดหยัง
หน่อย
คนคือกัน
อยากอายกอง
อาย
หันหลังใส่กล้อง
อยากอายกองแน่นอนน้อย
เออ
ให้เด็กเร็วที่เราอยากอาย
อยากอายดิ
เออ
เขียนให้เลยยาย
อยาก
พ่อเพิ่นถือบ่
ไปหมดแล้ว
บ่อยากเข้ากล้องอีพ่อเพิ่นถือบ่
กล้องก็ตาม
โอ้ย
ตามอาจารย์ได้นี่
นอน
ลองไปพูดแล้วเต็มๆเลยจ้า
มีหยังให้แม่แน่ลูก
เออมีหยังให้แม่แน่
มีหยัง
ทุกคนยืนนี่มีหยังให้
แม่ แน่ลูกน้อยแนวใดเอ้ยตกสิ่งอย่าง
เอออันอยากได้บุญมีหยังให้เพิ่นแน่
หยังแน่ลูกน้อย
ยายอยากได้หยังเหรอยาย
โอ้ยสองน้อย เฮ้ยอยากอายเด้ลูกเอ้ยอยากอายเด้
บ่ต้องอายบ่ต้องอายถือสามตัวสองตัวบ่ต้องอาย
อายเฮ็ดหยัง
ลิเกชังก็ลูกชูชี้เจ้าโตโยม ชูโย
ไปทางนู้น
จังซี่แม่
ต้องอายไป
เออเพิ่นลองเบิ่ง
อายแนว
เออ
โชดูโกในกังก็เลยใจ
เขาลองเบิ่งสิ
สี่แนวใดตุกสิ่งอย่างลูกเอ้ยอาชิงโคชาชาชุกที่หวงกังลาจาลูก อยากถึงจะว่าเสียดีสองชูชูเสียจันนังก็เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวเราชูชูลูกก่อนนังก็จะ ครั้งแรกล่ะ
เดียวนี่
จาดัง
บ่เคยมาเลย
เที่ยหนึ่งเที่ยสองเที่ยสามได้ว่าเที่ยหนึ่งที่สองที่สามเรียวโซยี่จังก็เลยจา
มา ก็ต้องมาเทื่อสองเทื่อสาม
น้องชูเสียได้กูน้องชูเสียหนึ่งกู
สอง
เสียหนึ่งกูลิ
หยังอีก
น้องชูเสีย
สองสอง
ช่องจัก
สองเจ็ดสอง
27เลขหลักกิโล
สองเจ็ด
เอ้ยหลักกิโลเนี่ย
สองเจ็ดนะครับเอาสองเจ็ดนะครับ ครับผม
27นะคะ
ขายเจ้ารู้จริงขายเจ้ารู้ชูเสียนะ
ขายเก้า
ตาเขาให้แล้วนะ
297
279
279นะครับผม
279นะคะ ท่านผู้ชมนะคะ
ตองบังดูตังตังปังนี้ตองน้องดูดูดูปังนี้
สองตัวอยู่ฝั่งนู้น
ไอ้ติ๊กอยู่ตรงนี้ไอ้เต้าอยู่ตรงนี้
โอ้เจ็ดตรงนี้เก้าอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ตาก็ให้แล้วนะต้องบอกเลยราชาลูชู
เนี่ยหลักกิโลเนี่ยสามตัวอยู่ข้างหน้า279สองตัวอยู่ฝั่งโน้น
ก็ให้เต็กตกว่าเนี่ยตรงเนี้ยให้เต็กตกมาเรียนเราอยู่เราอยู่เราชูชูชูดีแล้วก็
อา
279
อาม่าเขียนให้ได้ไหมครับอาม่า
จีนเนอะคนจีนเนาะ
เลขท้าย
เลขท้ายเลขท้าย
เลขใต้อะไรอ๋อเลขต่ำบอก
เลขล่างอ๋อเลขล่าง
27
27
สองเจ็ดนะครับผม
27
สองเจ็ดนะครับ
27
บน279ล่าง27เนาะ
ตัวเดียวกันเลยตัวนี้
ตัวเดียวกัน
79 27โอ้ยเลขจานป้อมเต็มๆเนี่ย
ก็ปังไม่ดูเรื่องแล้วนะ
เออปังไม่รู้เรื่องนึงไง
โอ้อาม่าให้แล้วฟังไม่รู้เรื่องเลยอาม่าให้แล้ว
เออสองเต็กก็
บอกว่าสองเจ็ดกับสองเจ็ดนะฟังไม่รู้เรื่องเลยฮะ
อืม
ตาก็ได้ต่อให้แล้ว
ตากับยายก็ให้แล้ว
ตากระยายให้แล้ว
27 27นะครับ
จะบอกว่าครั้งแรกให้ตองเต็กได้
ครั้งแรกให้27
สองเต็กเมื่อวานออกเลขลาวเลยเด้อสองเต็ก
สองเจ็ดพิมพ์ด้วยนะครับ เราชูเชี่ยเตยชูชูอีกี่จังก็เลยชูชูอยู่ชูเชี่ยเราชูชูชูเชี่ยนั่งโกชูชีจันนั่งโกชูชีกี่ถึงก็ลงจิม
วันเลยที่ขอ
เราชูชูเชี่ยโลโกที่แกนะถ้าพอจะพูดถาทำไมถ้าพูด
พูดภาษาเขมรแหละ
ที่กันนะทาทีทอทีทีเอาทอเตียงทาทาทะนีเรา
โอ้โหอาม่าจะพูดภาษาไทยให้ทัดหน่อยนะว่า
พูดภาษาไทยไม่ทัดไม่
อาม่าพูดภาษาเขมรไม่ทัดเลยนะ
ภาษาเขมรไม่ชัดไม่ได้เพราะว่าไม่ได้บุญพรุ่งนี้ไม่ได้บุญ
พูดภาษาเขมรไม่ชัดไม่ได้บุญ
ไม่ได้บุญ
ครับ
บ้านเชียง
เลย ได้อยู่เด้อผมได้ตะบะเชงแล้วชัดเจน
ก็ตาก็ให้แล้วไง
ตากับยายก็ให้แล้ว
ตาให้แล้วไหน
ให้แล้วไงเขียนให้หน่อยครับ
คือเตียน ไม่เต็น
อาม่าเขียนไม่เป็นนะ
ไม่เต็น
อาม่าเขียนไม่เป็นนะ
ไม่ได้เรียน
ไม่ได้เรียน
อาม่าไม่ได้เรียน
เตียนไม่เตียน
เอาใครจะเขียน
ให้ตาเขียนหน่อย
เขียนไม่เป็นไม่ได้เรียน
ตาเขียนให้หน่อยตา
ตาก็ไม่ได้เรียน
ตาก็ไม่ได้เรียน
งูน้ำตาไหล
มาติ
เอามา
มาติ
มาติ
อะไร
ยื่นแน่ๆยื่นแน่ๆหน่อย
อะไรนะ
มาลงมือหน่อย
มาเร็วๆจะเขียนให้ดูเร็ว
มาติ
เปิดให้แค่
เออเปิดได้ด้วย
ๆตัวใดเนาะนี่เนาะ
อาม่าเขียนให้ชัดๆนะ
ฉันให้ชัดๆเด้อ
ตัวใหญ่ๆเลยครับ
2 7 9
โอ้เป็นมาเขียนว่าเป็นก็เขียนงามเถอะประเทศนี้
2
279
7
279กับ27นะคะ
9 2 7
เดียวเลย
279กับ27เด้อนะคะ FC นะคะ
27
2 7 9แล้วก็27ครับ
เออเด็กน้อยบ่เอาผลมาไม้ให้เพิ่นกินแน่เลยเพิ่นว่า
อ๋อผลไม้
เด็กน้อยมานี่
สาธุสาธุเด็กน้อยอยากกินผลไม้
โอ้
เขาไม่
กระดาษแล้วให้กระดาษให้ตัวแทนให้ตัวแทน
ให้ตัวแทน
กิโลหมดเลย
เออมันอยู่นี่เบิด
อายุหมดเลย
เออ
ท่านยางเบิ่งแม่นบ่
279 27นะครับ ชุดเดียวเม็ดเดียวหางเดียว
มันมีอยู่หม่องใดแน่นี่
ชุดเดียวหางเดียวเม็ดเดียว279 27นะครับ
นี่สี่เบิ่ง
เอออยู่ในหลักกิโลเลยแล้ว
อยู่ในหลักกิโล
หลักกิโลเลย
แม่นแม่น
หลักกิโลเลย
อยู่ในหลักกิโล
ทางแท้นะครับ
สอง
ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ค่ะแม่ร่างทรงนะคะก็มาเป็นครั้งแรกนะคะ FC นะคะก็แล้วแต่อาจารย์นะคะที่จะทรงนะคะ บางท่านก็จะเป็นภาษาจีนภาษาเจ๊กนะคะ ไม่เหมือนกันเด้อนะคะครูบาอาจารย์ไม่เหมือนกันนะคะ FC เนาะค่ะก็แนวทางของแม่ทรงนะคะแม่สมรนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นเพียงแนวทางนะคะสำหรับตัวเลขก็3ตัว2ตัวอยู่ในหลักกิโลหมดเลยนะคะ ค่ะคลิปนี้แอดลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ